ตอนที่ 1 ซานยี่เผิงเป็นยอดเขาขนาดเล็กทอดยาวกว่า 1,000 ไมล์ ลานฝึกศิลปะการต่อสู้มีความยาวหลายร้อยเมตร ปูด้วยหินสีเทาและสีขาวทั้งหมด นี่ไม่ใช่ศิษย์ภายนอกหยางหรอกรึ วันนี้เจ้าตื่นเช้าเป็นไปได้ว่าลานฝึกศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดได้ถูกทำความสะอาดแล้ว ตู้ชิว เกาฉี หลีเกอ หยางเย่ มันคือตู้ชิว และยังเป็นหัวหน้าหมาสองตัวอย่างเกาฉีกับหลีเกอ ตู้ชิวมีลูกพี่ลูกน้องที่เป็นศิษย์ภายในและลุงที่ดูแลลานฝึกศิลปะการต่อสู้ มันถึงกล้าหยิ่งผยองนัก ในวันธรรมดาน้ำในบ่อน้ำจะไม่รุกล้ำแม่น้ำดังนั้น โดยธรรมชาติแล้วฉันจะไม่สนใจว่าตู้ชิวรังแกคนอื่นอย่างไร แต่วันนี้ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่นี่ จัดสรรพื้นที่ทำความสะอาดมีพวกเราสี่คน และคนหนึ่งต้องรับผิดชอบอีกด้านหนึ่ง นี่ยุติธรรมมาก ผู้ที่ถูกทำลายจุดตันเถียนและกลายเป็นขยะถูกปลดขั้นเป็นศิษย์ภายนอกยังกล้าอยู่ที่นี่อีก ฮ่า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 นี่มันไม่ถูกต้อง หยางเย่ผู้นี้เคยเป็นศิษย์ภายในระดับสูง เราจะปล่อยให้เขาทำงานต่ำต้อยเช่นนี้ได้อย่างไร นี่เจ้าขยะ วันนี้พวกข้าสามคนรู้สึกไม่สบายดังนั้นเจ้าเป็นคนเดียวที่จะต้องทำความสะอาดลานฝึกศิลปะการต่อสู้ เจ้าจะทำใช่ไหม เจ้าพวกหมาสามตัวดีแต่เห่ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้า นี่เจ้ากล้าด่าพวกข้างั้นรึ ฮ่าฮ่าฮ่าหยางเย่ เจ้านี่ช่างปากดีจริงๆ เป็นแค่ศิษย์ภายนอกที่ถูกทำลายจุดตันเถียน ยังกล้าปากดีเยี่ยงนี้ต่อหน้าข้า เจ้าหยางเย่ ข้าจะสั่งสอนเจ้าที่กล้าด่าพวกข้า ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าถูกหยางเย่มันกดดัน เป็นไปไม่ได้เจ้าขยะที่เป็นศิษย์นอกอย่างมันจะแข็งแกร่งได้อย่างไร ถอยไปข้าจัดการเอง แค่ขยะเพียงคนเดียว ไม่ได้ถึงมือของพี่ใหญ่ แค่ข้าคนเดียวก็พอแล้ว เตรียมตัวลงไปนอนกับ เจ้าพวกขยะ คุกเข่าลงไปซะ เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนหมาสามตัว เห่าแล้วขอโทษข้าที่กล้าดีมาหาเรื่องข้า หยางเย่เจ้ากล้าทำร้ายพวกข้าได้อย่างไร ถ้าเจ้าทำผิดกฎ ข้าจะบอกกวนฉีว่าเจ้าทำผิดกฎ กฎงั้นหรือ ข้าจำได้ว่ากฎบอกไว้ว่า ห้ามศิษย์ต่อสู้กันเอง แต่ไม่มีกฎไหนบอกว่าห้ามต่อสู้กับหมาอย่างพวกเจ้า หลีเกอร์ทุบตีเจ้านั่นให้ตาย หรือไม่ก็ทำให้เจ้านั่นพิการตลอดชีวิต ว่ายังไงนะ หยางเย่เจ้ามันเป็นเพียงขยะที่ถูกทำลายจุดตันเถียน ไม่คิดเลยว่าหลังจากหยางเย่ถูกทำลายจุดตันเถียนแล้ว ทักษะทางกายภาพของมันยังแข็งแกร่ง ข้าไม่เชื่อหรอกว่าพวกข้าสามคนจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ ข้าต่างหากที่จะเป็นคนสั่งสอนบทเรียนว่าใครกันแน่ที่ต้องเป็นคนคุกเข่าเยี่ยงหมา อาแขนของข้า แขนข้าหัก นี่มันเป็นไปไม่ได้ ศิษย์ภายนอกจะสามารถทำให้แขนของข้าหักได้ โดยการโจมตีเพียงหมัดเดียว ข้าไม่ใช่หยางเย่คนเก่าที่ยอมถูกรังแกอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ข้ารู้สึกได้ว่าพลังภายในของข้ากำลังฟื้นฟูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นไปได้อย่างไร จุดตันเถียนของมันถูกทำลาย แล้วมันมีพลังภายในได้อย่างไร หยางเย่ข้าจะสู้กับเจ้าเอง ไม้กวาดนี่มัน หนักงั้นรึ นี่คือเหล็กที่หนักที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ข้าใช้มันทุกวันเพื่อฝึกซ้อม แล้ว นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ปู่ของเจ้ามีหลายอย่างต้องทำ เขาไม่มีเวลาสนใจพวกเจ้าทั้งสามคนหรอกนะ อย่าลืมทำความสะอาดลานฝึกเสียล่ะ แท้ที่จริงแล้วข้ามีจุดตันเถียนอยู่สองประเภท หยางเย่ เมื่อไหร่ที่ลูกพี่ลูกน้องของข้ากลับมา เจ้ากับข้าได้เห็นดีกันแน่ แล้วข้าจะรอดู